สวัสดีครับผม เอฟซีรถไถฟอร์ดครับ มา เดี๋ยวคลิปนี้เรากลับมาเบิ่งอาจารย์ใบรถไถฟอร์ดครับผม โอ้ มื้อนี้ไถนารับจ้างครับผม ไถนารับจ้าง ไถวางคาดครับผม เอ้ย พี่น้องเอ้ย ไถวางคาด ไร่ละ 300 ครับผม ถ้าทำงานดีนั่น ปื๊ด แต่งานสิบ่ต้องแล่นหางานครับผม เพิ่นมาหาเฮาเอง แต่ละมื้อเนี่ยบ่ทนแต่สิรับโทรศัพท์ครับพี่น้องเอ้ย หม่องหั้นหม่องนี่ก็กิ่งกังเข้ามาติดต่อรถไถฟอร์ดครับ ไปเฮ็ดงานให้แหน่ หม่องหั้นหม่องนี่ คิวนั่นปานหางว่าวครับเดี๋ยวนี้ คิวยาวครับ เพิ่นผู้ใบ้นี่เพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนเด้นี่ เพิ่นผู้ใบ้เพิ่นบ่ได้อยู่บ้านเลยช่วงนี้ เฮ็ดงาน โอ้ย แทบสิ พี่น้องเอ้ย เป็นไงครับพี่น้อง เป็นไง หญ้ากะหลายครับ ขนาดอีพ่อเราหว่านข้าวให้แล้ว เราไปนอนเว้นถ่าอยู่เฮือนแล้ว เป็นหน้าที่ของอาจารย์ใบเฮาที่บ้านนี่ บรรลือโลกอยู่นี่ โอ้ ปื๊ด พี่น้องเอ้ย ก้อนขี้ไถฟงจากๆ เลยว่ะ พู้นน่ะ คาดกะตีดินดีขนาดเว้ย คาดสิ่งเนาะ ละเอียด โอ้ นิ่น นิ่น นิ่นเลยเด้ออาจารย์เด้อ เบิ่งติล่ะ ละเอียดเลยนะครับผม ละเอียดเลย ประเภทว่าปั่นนี่อายเลยครับผม โรตารี่นี่ชิดซ้ายเลย ไถวางคาดครับผม รถประเภทโรตารี่นี่อายเลยล่ะ ละเอียดดีแฮง เอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้ย ซื่ออาดลาด เหยียดคิงนิ่งครับผม นิ่นเป็นนิ่นเลยอาจารย์เฮา เอ้ย สุดเลย ปัด นี่ โอ้ จังหลายครับพี่น้อง หูดอีหลีว่ะ นี่แหละครับ ระบบการไถรถไถฟอร์ดก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ระบบหางรถไถฟอร์ดมื้อนี้ก็ขึ้นเร็วลงเร็วครับ หลังจากเพิ่นผู้ใบล้างกองให้เรียบร้อย น้ำมันก็ขาดแน่นิดหน่อย ก็เลยเติมไปเลย เติมใหม่ ก็ถือว่าโอเค โอ้ เอาดีๆ เลยนะอาจารย์เด้อ โอ้ จังหลายครับพี่น้องเอ้ย หูดอีหลี อลังการงานสร้างมื้อนี้ ปุ้ย ไงก็บ่ปานใดเด้มื้อนี้ เอ้ย โอ้ ดูดีสวยงามครับผม คืออาลาดเหยียบชิงนิ่งครับ พุ้น ว่าแต่ฮอดคันแทนายกหางขึ้น ถอยลง วางหางปอกแหลกลงใส่เลยเด้อครับผม จวดเป็นตาหน่ายไว้มื้อนี้ เอ้ย เอาแบบโหดๆ เด้ออาจารย์เด้อ บันลือโลกไปเลยเฮามื้อนี้ ไถให้โลกจำไปเลยเฮา ไร่ละ 300 ครับผม โอ้ จังหลาย จังหลายครับผม เอ้ย เสียงนี่บ่มีกั้น บ่มีสะดุด เรียบเลย แล่นเรียบ สายพานก็เปลี่ยนให้ใหม่ น้ำมันขอก น้ำมันเครื่องเช็คเป็นที่เรียบร้อยครับผม น้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์ก็เติมอยู่เรื่อยๆ แล้วครับ บางคนเพิ่นก็ว่าจังซั่นจังซี่ก็แล้วแต่คนดูแล แต่ว่าสำหรับเพิ่นผู้ใบดูแลนี่ถือว่ามาระดับต้นๆ เลยครับ ฝากถึง FC นี่นะครับเด้อ ผู้ใดต้องการรถไถฟอร์ดครับผม บ่ว่าสิเป็นเพลาเดียวสองเพลาครับผม ค่ายอาจารย์สุรชาติครับผม รับรองเลย ค่ายใหญ่ค่ายดังครับผม แห่งเมืองร้อยเอ็ด ถ้าท่งใดไถบ่ดีหรือว่าเฮ็ดงานบ่ดีจังซี่ <laughs> ให้เจ้าของนาเพิ่นมาติเอาเลยนะครับ พุ้นเฒ่าแก่เพิ่นนั่งเทอเลออยู่ครับพุ้น อยู่ฮิมทางพุ้น เอ้ย นั่งกระเทอเลอเลยครับผม โอ้ย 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 เอาละอาจารย์เอ้ย งามแล้ว งามแล้ว เข้าท่าแล้ว พุ้น เดี๋ยวสิจัดให้ FC เบิ่งเลย เอานิ่นๆ เลยเบิ่ง พวก ลองเบิ่งติล่ะครับพี่น้อง โอ้ พู้นน่ะ เอ้ย โอ้ ขนาดฟงดงๆ ขึ้นมานี่ ขาดตีเลย หมุนเอเล่เลยครับผม เอเล่บันเทิงศิลป์เลยเบิ่งติล่ะ โอ้ ขนาดฟงขึ้นมาแบบประมาณ 30-40 เซนเนาะ ก้อนขี้ไถแม่ จั่งใดคือฟงคักแน่แท้ เพิ่นผู้ใบ เอ้ย จัดหนักจัดเต็มมื้อนี้ เหยียบเป็นตาหน่ายเว้ยมื้อนี้พุ้นน่ะ ซื่ออาลาดครับผม เบิ่งติล่ะ บ่มีคด บ่มีงอ บ่มีงู เหยียดคิงนิ่งครับผม นิ่นเลยอาจารย์นะ อาจารย์เฮาเน้นอย่างเดียวเลย เฮ้ย เบิ่งติล่ะ ซื่ออาลาดเลย จั่งซี้แหม เขาจั่งว่าเฮ็ดงาน เฮ็ดงานดีนี่บ่อึดงานเด้ครับผม งานหลายตั๊ว บางหันก็โทรมาอีกแล้ว ไปหม่องหั้นหม่องนี้ โอ้ย ให้เซามีแฮงให้เขาอีแม่เอ้ย ให้เซามีแฮงแหน่ เดี๋ยวสิไปลวงไปเลยได้พอ เออ ไปเลย โอ้ ดูสิล่ะ โอ้ย เบิ่งโลดครับผม โอ้ เบิ่งคาดสิ่งอาจารย์ใบโลด พูด โอ้ แน่นอนของเขาอีหลีว่ะ ฮ่าย เอ้ย เบิ่งติล่ะ สุดเลยครับผม เอ้ย โอ้ย แรงได้ใจครับ มื้อนี้ก็ถือว่าภารกิจเฮาก็น่าสิบรรลุล่วงไปด้วยดี เออ สำหรับงานไถเฮา โอ้ เสื้อลาด โอ้ เลี้ยวขึ้นหลังนี่ เจ้าของนาพอใจหลายครับผม ให้ทิปฮอดอาจารย์ใบเลยมื้อนี้ ให้ทิป 100 200 นี่ บ่เสียดายเงินเลยว่าซั่น ให้ทิปเลย โอ้ โอ้ โอ้โห พี่น้อง โอ้โห เอ้ย อาจารย์ใบมักย่องแฮงว่ะ โอ้ย แฮงไล่เพิ่นแฮงเหยียบแม่ โอ้ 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 หยังวะ โอ้ย แฮงไล่เพิ่นแฮงเหยียบ โอ้ย เบิ่งติล่ะ เป็นไงครับพี่น้อง โอ้ย สมุนก็จั่งแม่นมันหลาย เห็นแล่นก็แล่นนำเด้นี่ โอ้ โอ้ย สมราคาอยู่หรอกครับผม ไร่ละ 300 นี่สมอยู่ ยาวเลยเด้ออาจารย์เด้อ ไปนะ ไปนะ ศาลาแดงเลย เอ้ย สรุปแล้วก็ผ่านครับพี่น้อง ถือว่าโอเคนะ ผลงานเฮามื้อนี้ โอ้ ได้การ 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 โอ้ ถอยหลังยาวเหยียดเลยตัวนี้ เบิ่งติล่ะครับ หลังจากไถมาแล้ว เมียนเบิดเวิ้งเลยนะครับมื้อนี้ แนมไปนี่สุดลูกหูลูกตาเลย สุดแถวเลย เมียนเบิดเลย ระวังเสาไฟ เออ ผู้ใดสิว่าในกระซ่างนะครับเด้อ หว่านก่อนหมู่ก็ได้เปรียบครับปีนี้ หว่านข้าวนาปีเด้อครับผมนี่ บ่แม่นนาปังเลย นาปีเลย หว่านก่อนก็ได้เปรียบหมู่ จักหน่อยฟ้าฝนเทลงมานี่ก็ ข้าวนี่ก็เกิดแล้วครับ อุดมสมบูรณ์ขึ้นก่อนหมู่เลยเด้นี่ เอาก่อนหมู่เลย เออ พู้นน่ะ ให้มันฮู้ไปติครับพี่น้อง คันบ่ได้ข้าวก็ได้ ไถข้าวบักเลิกหนึ่ง เออ ไปเลย หม่องง่ายก็มี บ่ง่ายก็มี เออ คุณพ่อเพิ่นคือสิพอใจหลายเว้ย แต่ว่าอีพ่อเพิ่นไปนอนเว็นถ่าแล้ว เพิ่นหว่านข้าวแล้ว เก็บมุมเก็บเหลี่ยมเป็นที่เรียบร้อย ถึงหัวนาเรียบร้อย นี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลย ของเพิ่นผู้ใบ้ ตามที่ว่าเพิ่นได้เรียนรู้หรือว่าเคยอยู่กับรถไถฟอร์ด เพิ่นก็สิคร่ำหวอดมาอยู่หลายปีครับผม ไป เอาละบาดนี้ เหลืออีกคลองหนึ่งครับผม ตัดไปนี่ก็แม่น หิวข้าวบ่ เน้น เพราะมันใกล้ทางครับผม เดี๋ยวคนไกลไปไกลมาสิเว้าให้เฮาได้ เฮาต้องเน้นดีๆ ครับ เดี๋ยวเฮาไถมานี่แหละคลองหนึ่งก็สิเก็บคลองกลาง ก็สิไปเลยเด้อบาดนี้ เอ้ย เอามุม มุม มุม เอ้ย ได้การเว้ยเฮ้ย อีกจักคลองเด้อ เออ มาเดี๋ยวก็สิเก็บคลองกลางไปนี่ก็สิแล้วล่ะครับผม บาดนี้ เฮ็ดอืดตืดเนาะ นาหลวงท่งบักใหญ่เลย เอ้ย เฮ็ดนาสมัยใหม่นี่บ่ได้ยากเนาะครับเนาะ นา 10 ไร่ 20 ไร่นี่หว่านบ่พอมื้อเด้อครับ แล้ว โอ้ งามคักงามหลายครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้ามันฮู้ไปติล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเก็บร่องกลางเลย เก็บแกลลอน แกลลอนเฮา แกลลอนเดียวนี่แหละครับ เดี๋ยวเพิ่นผู้ไว้เพิ่นสิมีลีลาตั๊ว แล่นไปดึงหั่น เดี๋ยวก็สิเก็บออกมานี่ ก็สิออกไปพี้เลยเด้นี่ เบิ่งลีลาเพิ่นเฮ็ดแล้ว น่ะ นี่ครับ เหลือแต่แกลลอน เบิ่งติล่ะ เหลือแกลลอนเดียวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ใจเย็นครับ ใจเย็น มื้อนี้แล้วแล้ว จั่งใดก็ต้องแล้วล่ะ เบิ่งติล่ะ ได้การแฮงว่ะ โอ้ย ลีลาวิศวะเฮา โอ้ ระวัง เอาละบาดนี้ เรียบร้อยครับผม เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อย ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ